ครับสวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับเนาะมื้อนี้อ่าบ้านโพนทันของเฮานะครับ มีงานนมัสการองค์พระธาตุโพนทันนะครับอ่าวันที่สิบหก กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ มีทั้งหมดสามตีมือนะครับพี่น้องอ่าตอนนี้กองเงา อ่านั่งฟ้อนนั่งล่ำกับมาแล้วนะครับ อ่ามาเตรียมพร้อมแล้วเตรียมพร้อม รับอ่ารัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมนะครับอ่าที่มาเปิดงานของเฮานะครับมื้อนี้นะครับ นี่ก็ได้เวลาแล้วนะครับกองเงายังนั่งฟ้อนนั่งล่ำกับพร้อมแล้วนะครับ เฮาสิไปต้อนรับรัฐมนตรี กระทรวงกลาโหมนะครับอ่า เออ
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be.